สวัสดีครับ AB Premium Motor ครับ Hot Deal Hot Promotion มากันแบบต่อเนื่องนะครับสำหรับตระกูล เอฟ สามสิบ นะครับ รหัสเดียวกันเลยครับ สามสองศูนย์ ดี ครับ เครื่องยนต์ดีเซลล้วนตัวนี้เป็นตัว Sportline เหมือนกันนะครับ เราทำโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มหมด ใครที่ชอบสีเทา ผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยเลยนะครับ ภายนอกนะครับ ชุดแต่ง M Performance ใหม่ ทั้งกันชนหน้ากันชนท้ายและกาบข้างเราเบิกใหม่หมดนะครับ รวมถึงตัวล้อตัวยางที่เราใส่มาให้ใหม่นะ ใครที่ซื้อไปคือได้ของใหม่นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม ครับ สามสองศูนย์ ดี Sportline สีเทา มาพร้อมเบาะแดงครับผม นี่มาพร้อมเบาะแดงครับผม มาพร้อมเบาะแดงเลยนะครับ สีเทาเบาะแดงตัดกันบอกเลยแจ่มจุงเบย ไมเลจครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สวยใสน่าขับมากขับมันประหยัดนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ราคาครับผมตั้งไว้ที่หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทครับหนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท สามสองศูนย์ ดี Sport เอฟ สามสิบ ครับรถคศสองพันสิบสาม ครับ ราคาผมจัดหนักเหมือนเดิมครับ ขออนุญาตพับเก็บเลยราคาเดิมนะครับ ราคาใหม่นะครับ ราคาใหม่ฟังกันให้ดีครับหนึ่งล้านเก้าหมื่น ทำส่วนลดให้ไป เก้าหมื่น บาท เหลือเพียง หนึ่ง ล้านบาทถ้วนๆเท่านั้นนะครับหนึ่งล้านบาทถ้วนๆนะครับ ใครเครดิตดีออกรถเนี่ยศูนย์บาทเลยนะครับ เสียค่าประกันภัยอย่างเดียวจบเลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ รีบมานะครับ รีบจับจองรีบโทรมาเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 AB Premium Motor เปิดบริการทุกวันครับผม สวัสดีครับ